ครับสวัสดีครับมื้อนี้ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนนะครับ พามาชมทางรถไฟนะครับ ที่ ทำผ่านเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือทางรถไฟที่กำลังสร้างอยู่เนาะ โดยสร้างบ่ได้เฮ็ดเป็น นะครับสร้างสะพานข้ามถนนเลยครับ นี่ครับ มันกำลังสร้างตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับ รถจะลอดแล่นลอดเลยครับ บ่มีการแล่นรถตัดนะครับ จะเฮ็ดรถไฟแล่นข้ามเลยครับรถไฟแล่นข้ามเลย จะสร้างสะพานหม้องนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ บ่ทันแล้วเสร็จนะครับ เรียกว่าเอาดินมาถมนี่สูงขนาดเลยครับ สูงมากๆเลย สูงเรียกว่าโอ้โห นี่ครับฝั่งนี้ เอามาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ ต่อไปก็ร้อยเอ็ดก็มีรถไฟแล่นผ่านแล้วครับ เครื่องบินก็แล่นผ่านบินผ่านแล้ว ตอนนี้ก็ รถไฟก็มีนี่สูงขนาดเลยครับนี่ สูงนะครับ ฝั่งพุ่นก็กำลังสร้างอยู่ครับฝั่งพุ่น เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง ร้อยเอ็ดดินดำนะครับ ร้อยเอ็ดดินดำนะครับเด้อนี่นะครับ กำลังก่อสร้างสูงขนาดเลยครับนี่ ถ้าฝั่งนี้บ่ทันได้เตรียม เสานะครับบ่ทันได้ฟังไอ้ เฮ็ดเสาขึ้นมานะครับ สูงขนาดเลยครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ทางรถไฟกำลังสร้างอยู่ครับ สูงผมขึ้นมากกับเสียวๆอยู่ครับ เอ้ยเสียว สูงขนาดเลย สั้นพร้อมนะครับนี่ ขึ้นมาทางนี้นะครับ ย่างรถย่างขึ้นมาทางนี้นะครับ ขึ้นมานี่ลมแห้งตอนนี้ก็เริ่มหนาวแหน่จักหน่อยแล้ว ลมแห้งหนาวจักนิดหนาวๆนิดๆแล้วครับ ลมแห้งครับ ทางพุ่นไปทางสารคามครับแล่นไปทางพุ่น รถน้ำแข็งผมจอดอยู่ ทางนี้ก็ไป แล่นไปทางยโสครับออกไปทางยโส บรรยากาศสร้างทางรถไฟเมืองร้อยเอ็ด มายัง
ทางรถไฟติดสูงบ่วะ
<laughs> พากันเฮ็ดคลิปลง ช่อง
อันนี้หัวซ่านก็หัวเขาหมดแล้ว
เออ
ก็ให้ระดับหนึ่งมันให้ระดับแล้วก็ แต่ตอนมาว่าเขายกล้างซะอีกแต่ว่าแล้วก็ ตัดออกจบ
เออ เรียกว่าใช้ดินบ่แม่นน้อยๆเนาะ
เราตัวนี้ไม่เนี่ยต้อง มันแปดไม่หนาที่พ่อ
หือ เรียกว่าสูง
รอสายรถมาเนี่ย
แต่ย่างขึ้นมาน่ะก็เสียวๆอยู่ <laughs> เดินขึ้นมาย่าง
มันไม่พูดดึงตะโลก
แม่น
หนาวปลูกคนต้น นั่นแหละก็เห็นว่าสุดทันตอนนี้ก็ ดึงออกมาอยู่หน่อย
ฝั่งนี้คือทันได้ตั้งเสาอยู่
นี่ เขาตีติดมาไว้เห็นเล็กเพิ่น
เออ แต่ว่าฝั่งพุ่นเฮ็ดแล้วบ่ฝั่งนั้น
เขาจะคว่ำไว้
อ๋อมันคนละอันติ
คนละอย่างดิ
อ๋อ คนละฝ่ายคนละแผนกคนละเจ้า
เฮ็ดเสาโมสะพาน รถอันขัดกันตั้งหากแค่
แล้วมองหันเขาคือบ่ถมมาอีก มันมองรถจอดอยู่แหม
สะพานไหม
ฮะ
สะพานติดสะพานก่อน
สะพาน
ครับ สะพานเหล็กดิ เรียนใส่
อ๋อ
เป็นบ้านบัวให้พ่อเรียน กันเส้น รถไฟติดยานตรงไปเลย เขาจะไปการเสีย สะพานเขาอยู่ตรงกัน
เขาสิเฮ็ดสะพานขึ้นบ่บ่องกำลังน่ะ
งานขามเลยขามได้เลย
ให้รถแล่นข้ามอันนั้นน่ะ
เราไป
อันนี้บ่ได้ให้รถแล่นข้าม
อันนี้ว่าอันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้รอด
อ๋อนี่รอดอ๋อ
เรียนบ้านบ้านไปหรือบ้านแม่ บ้านขามน้องไม่ใช่ไหน เป็นไอ้สะพานขามน้อง
อ๋อ
หนองบัวแดงอ่ะบัวเนี่ย
อ๋อ
เลยดงเปียไปเนี่ยเลยบัวแดงไปเนี่ย
อ๋อ
ผมไปเห็นแล้วนึงล่ะผมไปเอารถโตหน้าไปผู้วันล่ะ นี่ เที่ยวเขาไปบอกรอดสะพาน ไปว่าเขาติดจะมาหากัน สถานี ออกไปหนัง เงินเดินไปเขาไปรอด
เออ
รอดแล่นอ้อมเลยมาหากัน
เออ
รอบเนี่ยต่อตรงเลยไปเลย
ครับนี่แหละครับบรรยากาศสร้างทางรถไฟเมืองร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ นี่นะครับ เส้นทางเมืองร้อยเอ็ดนะครับที่จะมีรถไฟแล่นผ่านล่ะตอนนี้ แต่ว่าอีกหลายปีอยู่ครับกว่าสิแล้วเบิ่งทรง2 ปีหรือ3 ปีสิแล้วบ่น้อ ก็บ่แน่ใจคือกันครับผม ตอนนี้ก็ ต้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับ <laughs> ก็ลงทางนี้แหละครับลงทางนี้แหละครับนี่ เดินลงทางนี้แหละครับ นี่แหละครับ ลงทางนี้แหละ ทางลงนี่ เสียวๆจักหน่อยอยู่ครับมันสั้น นี่แหละครับมันสั้นเติบสั้นเติบอยู่ สั้นหลายเติบ แต่ว่าพอลงได้อยู่ครับบ่ถึงกับว่านั่นปานใด นี่ครับลงมาแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับ สูง นี่ครับ ครับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมนะครับ เอาไว้ เจอกันคลิปหน้าครับ ความคืบหน้าของการเฮ็ดทางรถไฟของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ว่าจะไปถึงไหนแล้วนะครับคลิปหน้าจะมา เอามานำเสนอให้ได้ชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ